เอา
เอาไม่ได้
มาทั้งที ไอ้เจ๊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  เรามาแล้วนะคะ เราก็ต้อง มี โมเมนต์นั่งรถเขาเรียกรถอะไรนะ ฟอร์มูล่าวันโอเค ฟอร์มูล่าวันมันก็จะสั่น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  อ๋อฟอร์มูล่าม้งมันจะต้องสั่นสั่นหน่อยเอาขับรถดีๆนะโชเฟอร์ โชเฟอร์ขับดีๆนะ อย่าลืมว่าแม่นั่งข้างหลัง ให้น้องเขาแซงไปก่อน เอาเออ เออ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  เบานะลูกพี่ลูกพี่ พี่พี่ ค่ะลูกพี่ เออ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  เอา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 เรามาถึงม่อนแจ่มแล้ว เราต้องมี feel นี้เอาเบาเบาเบาลูกเบาเบา <laughs> เบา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  เอาละมา คุ้มค่าเงินจริงๆ เบาเบา จะมาหลบน้องเขาแล้วเราหล่นหลุมไม่ได้นะ ของเราหนักเราไปอยู่แล้ว ท่านั่งแม่สวยงามมาก เราก็ต้องอภัยคนถ่ายวิดีโอด้วย จะถึงพื้นแล้วข้างล่างแล้ว เบรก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 ลูกพี่เบรก ฟอร์มูล่าวันแมว เราก็จะฟินประมาณนี้ นะคะ อย่าเอียงอย่าเอียงอย่าเอียง มันเสียวมันเทกระจาด เดี๋ยวมันจะเทกระจาด โอเคถึงแล้ว อ๋อ อ๋อ